อนุทินลั่นไม่ยอมให้ตัดค่าตอบแทนอสม.ชี้เป็นส่วนสำคัญทำงานหนักสู้โควิดสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะคะ เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 63 นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงกรณีกระแสข่าวที่สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติวงเล็บสภาพัฒน์เตรียมตัดงบค่าตอบแทนอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน 500 บาท เหลือเพียง 7 เดือน จากที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอไป 19 เดือนว่าเราตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 หรือสบค.ขึ้นมาตั้งแต่เดือนมีนาประกาศโควิด-19 เป็นโรคติดต่อร้ายแรงต่อมากระทรวงสาธารณสุขได้รับการจัดสรรงบจากพรก.เงินกู้มา 4.5 หมื่นล้านบาทจากนั้นเพื่อการเพิ่มขวัญกำลังใจคนทำงานผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขทุกฝ่ายได้หารือกันอย่างละเอียดเรียบร้อยรอบคอบแล้วควรจะต้องตอบแทนความเสี่ยงภัยของพี่น้องอสม.เป็นเงิน 500 บาทต่อคนเป็นระยะเวลา 19 เดือนการทำงานของอสม.หนักหนาสาหัสตลอดการทำงานเต็มไปด้วยความเสี่ยงมีคนเจ็บป่วยและเสียชีวิตจากการทำงานหนักอสม.เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ประเทศไทยปลอดภัยจากโควิด-19 มาถึงทุกวันนี้และสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดีถือว่าเป็นผลงานที่สำคัญของอสม.ทั่วประเทศและยืนยันว่าการจัดวงเงินตอบแทนอสม.อยู่ในวงเงิน 4.5 หมื่นล้านบาทซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้เบียดเบียนหน่วยงานอื่นนายอนุทินระบุต่อไปว่าไม่เห็นด้วยที่จะมีการปรับลดงบที่ให้อสม.โดยเฉพาะเมื่อเป็นข้อเสนอจากหน่วยงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับการดูแลด้านสาธารณสุขเป็นหน่วยงานที่ไม่ได้เห็นการทำงานจริงในฐานะรัฐมนตรีของกระทรวงจำเป็นต้องทำเรื่องนี้ให้ถูกต้องซึ่งเรื่องที่กำลังเป็นประเด็นนี้สุดท้ายต้องเข้าไปหารือในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและยืนยันว่าจะต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อให้อสม.
ได้ค่าตอบแทนความเสี่ยง 19 เดือนตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอไปไม่ใช่เหลือ 7 เดือนตามที่เป็นข่าวหากถ้ามีปัญหาก็อยากให้มาคุยกันแต่อย่าไปตัดสิทธิ์ของประชาชนสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะทุกๆท่านที่รับฟังรับชมข่าวสารนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ